ขอแถลงนะครับเชิญท่านร่วมธรรมครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมร่มธรรม ขำนุรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้กับผมขอเสนอญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ศึกษาการแก้ไขปัญหาและพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและลุ่มน้ำทะเลสาบอื่นๆอย่างยั่งยืน ลำดับแรกครับผมขอขอบพระคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุญัตตินี้ของผมและคณะ เพราะลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นลุ่มน้ำที่สำคัญ แต่มีปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับ รายละเอียดของญัตติครับได้ปรากฏตามเอกสารที่ทางสภาได้แจกจ่ายให้กับเพื่อนสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมจึงขออนุญาตใช้เวลานี้นะครับเพื่ออภิปรายประกอบญัตติเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านประธานครับ ประเทศไทยมีทะเลสาบแห่งเดียวที่มีลักษณะพิเศษ คือมีน้ำจืดจากเทือกเขาในจังหวัดพัทลุงสงขลาและนครศรีธรรมราชไหลมารวมกันและมีน้ำเค็มจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาผสมด้วย จึงเรียกว่าเป็นทะเลสาบแบบลากูนซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในลากูนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งทั่วโลกเพียงเท่านั้นครับ ทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ แปดพัน ตารางกิโลเมตรมีลักษณะของน้ำในทะเลสาบถึงสามน้ำคือน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มมีเกาะที่สำคัญครับอาทิเกาะสี่เกาะห้าเกาะหมากเกาะนางคำและเกาะยอ ทะเลสาบแห่งนี้ครับ ครอบคลุมหลายร้อยหมู่บ้านหลายสิบอำเภอในพื้นที่สามจังหวัดคือพัทลุงสงขลาและนครศรีธรรมราชมีประชากรมากกว่าหนึ่งล้านคนอาศัยและทำกินอยู่ร่วม กันรอบทะเลสาบและมีระบบนิเวศมีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ท่านประธานครับเพื่อเป็นชื่อเรียกที่ครอบคลุมจังหวัดในพื้นที่และตรงกับสภาพลุ่มน้ำ หลังจากนี้ครับผมขออนุญาตเรียกลุ่มน้ำทะเลสาบแห่งนี้ว่า ไทยลากูนครับ ท่านประธานครับทะเลสาบพัทลุงทะเลสาบสงขลาหรือไทยลากูนมีความสำคัญในระดับประเทศและระดับโลกในหลากหลายประเด็นด้วยกันครับยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่ครับมีป่าพรุควนเครงซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำ ที่เป็นแหล่งพันธุ์สัตว์และพืชเป็นแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในพื้นที่แห่งนี้ครับมีป่าพรุควนขี้เสียนที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศหรือเรียกว่าแรมซาไซต์เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ในพื้นที่แห่งนี้ครับมีทะเลน้อยที่เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศ มีควายน้ำที่เป็นมรดกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย มากไปกว่านั้นครับในพื้นที่ทะเลสาบแห่งนี้มีโลมาอิรวดีที่เป็นหนึ่งในโลมา น้ำจืดเพียงห้าชนิดทั่วโลก ซึ่ง ในทะเลสาบสงขลาครับเหลืออยู่เพียงสิบสี่ตัวเท่านั้นครับท่านประธานครับ นอกจากนี้ครับ ในพื้นที่ทะเลสาบสงขลายังมีการทำนาริมทะเลสาบที่บ้านปากประซึ่งถือเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเป็นต้นครับ ท่านประธานครับในอดีตพื้นที่ทะเลสาบแห่งนี้มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ทั้งป่าไม้สัตว์ป่าสัตว์น้ำและนกน้ำหลากหลายชนิด มีทรัพยากรน้ำทั้งคุณภาพและปริมาณที่มากพอ และมีสภาพทางนิเวศวิทยาที่หลากหลายโดยเป็นแหล่งสร้างประโยชน์และสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งจากการเกษตรประมงและการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามครับจากการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ดังกล่าวอย่างไม่บรรยะบรรยังไม่เป็นไปตามหลักการอนุรักษ์ มีการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายมีการบุกรุกพื้นที่จึงทำให้ทรัพยากรในพื้นที่ดังกล่าวสูญเสียไปอย่างมาก อีกทั้งยังมีปัญหาการตื้นเขิน มีมลพิษ น้ำเสียมีปัญหาสายพันธุ์รุกรานต่างถิ่น ทำให้ทะเลสาบที่สำคัญแห่งนี้มีสภาพที่เสื่อมโทรม นอกจากนี้ครับในพื้นที่ทะเลสาบพัทลุงประชาชนยังเผชิญปัญหาที่ดินทำกินปัญหาพื้นที่ทับซ้อนปัญหาการขาดแคลนน้ำและน้ำท่วมซึ่งทั้งหมดนี้ครับทำให้พี่น้องประชาชนหรือชุมชนที่อยู่รอบทะเลสาบมีความเป็นอยู่ที่ลากที่ยากลำบากและยากจนครับ ท่านประธานที่เคารพครับจากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าไทยลากูนเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและมีศักยภาพแต่ยังขาดการบริหารและจัดการอย่างเป็นระบบ จากปัญหานี้เองครับ หลายภาคส่วนเห็นตรงกันว่าเราจะต้องร่วมกันพัฒนาพื้นที่ทะเลสาบหรือไทยลากูนแห่งนี้อย่างยั่งยืนโดยทุกภาคส่วนครับ ต้องมีส่วนร่วมในการเสนอแนะ และร่วมมือกันทำงานเพื่อการพัฒนา อย่างบูรณาการ และหากเรามองในภาพรวมครับสภาพลุ่มน้ำอื่นๆในประเทศไทยทั้ง ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำในอดีตและได้มีการปรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เหลือ ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำก็มีสภาพที่ไม่แตกต่างจากลุ่มน้ำทะเลสาบพัทลุงแต่อย่างใดครับ เพราะล้วนมีสภาพที่เสื่อมโทรมทางด้านทรัพยากรทางธรรมชาติทำให้ประชาชนและชุมชน ล้วนมีความขาดแคลนและเดือดร้อนเหมือนกันแทบทุกลุ่มน้ำครับ ทั้งหมดนี้ครับจึงเป็นที่มาให้ผมได้เสนอญัตติขอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาและพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและลุ่มน้ำอื่นๆอย่างยั่งยืนในวันนี้ครับ ซึ่งหากทางสภามีมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการหรือจะส่งให้กรรมาธิการหรือคณะใด ได้พิจารณากระผมก็ไม่ขอขัดข้องครับแต่ขอฝากทางคณะกรรมาธิการนะครับและรัฐบาลได้นำข้อเสนอแนะของผมประกอบการศึกษาดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับขอให้มีการศึกษาเพื่อให้มีคณะทำงานร่วมกันของหน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่ทั้งสามจังหวัดซึ่งมีอยู่หลายหน่วยงาน ให้เป็นการประสานแผนงานด้วยกันครับ หรือบูรณาการบูรณาการการทำงานร่วมกันโดยพี่น้องในพื้นที่ครับภาคประชาสังคมผู้ประกอบการนักวิชาการหรือกลุ่มอนุรักษ์ ต้องมีส่วนร่วมในการเสนอแนะและให้ความเห็นและร่วมทำงานด้วย ไม่ใช่เป็นแบบต่างคนต่างทำเหมือนที่เป็นอยู่ในขณะนี้ครับซึ่งทำให้การฟื้นฟูทะเลสาบไม่ประสบความสำเร็จโดยขอให้ศึกษาว่าควรจะใช้รูปแบบใดในการทำงานครับ สองครับขอให้มีการศึกษาเพื่อฟื้นฟูสภาพทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ฟื้นตัวโดยเร็วที่สุดโดยเร่งฟื้นฟูพื้นที่ป่าริมทะเลสาบและป่าต้นน้ำทุกป่า ขจัดน้ำเสียที่ลงสู่ทะเลสาบอย่างจริงจังกำจัดสายพันธุ์รุกรานต่างถิ่นแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมายและควบคุมทั้งในเรื่องของปริมาณและคุณภาพน้ำให้ดีและเพียงพอก่อนปล่อยลงสู่ทะเลสาบ พร้อมกันนี้ครับต้องเร่งการปล่อยสัตว์น้ำอนุรักษ์สัตว์ป่าให้มีสภาพใกล้เคียงกับในอดีตให้ได้มากที่สุด สามครับขอให้มีการศึกษาเพื่อการเปิดปากคลองระวะซึ่งทางกรมชลประทานได้ปิดกั้นไม่ให้น้ำเค็มจากอ่าวไทยเข้ามาในทะเลสาบร่วมห้าสิบปีแล้วครับ จึงขอให้มีการศึกษาและทดลองการเปิดคลองระวะอีกครั้งเพื่อให้น้ำเค็มเข้ามาเหมือนเดิมว่าจะสามารถทำให้ทะเลสาบกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนในอดีตได้หรือไม่และช่วยบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ได้อย่างไร สี่ครับขอให้มีการศึกษาการขุดลอกทะเลสาบให้ลึกลงเพราะขณะนี้ครับทะเลสาบแห่งนี้มีความตื้นเขินเป็นอย่างมากโดยความตื้นเขินนี้ครับ มีผลต่อความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติขอให้ศึกษาว่าสามารถทำได้หรือไม่ทั้งในด้านกฎหมายด้านการอนุรักษ์เพราะหากปล่อยไว้เช่นนี้ครับเราอาจจะสูญเสียทะเลสาบแห่งนี้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ห้าครับขอให้มีการศึกษาการก่อสร้างศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อปล่อยลงทะเลสาบและจัดทำให้มีพิพิธภัณฑ์สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ที่อยู่ในลุ่มน้ำทะเลสาบทั้งหมด ซึ่งขณะนี้นะครับยังไม่มีการรวบรวมจัดทำเป็นระบบแต่อย่างใด ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษาการอนุรักษ์และเพื่อการท่องเที่ยว หกครับขอให้มีการศึกษาความเป็นไปได้ในการประกาศให้ไทยลากูนเป็นมรดกโลก เพราะหลายลุ่มน้ำที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกไปแล้วในต่างประเทศครับ ซึ่งน่าจะมีผลประโยชน์ที่ดีนะครับอย่างกว้างขวางทั้งในแง่การท่องเที่ยวและการอนุรักษ์ เจ็ดครับขอให้มีการศึกษาว่าจะมีวิธีการอนุรักษ์โลมาอิรวดีหรือโลมาหัวบาทซึ่งมีในทะเลสาบพัทลุงจำนวนจำนวนเหลืออยู่แค่หลักสิบตัวเท่านั้นและกำลังใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ได้อย่างไร และนอกจากนี้ครับควรจะมีการศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ป่าและพืชพันธุ์หายากอื่นๆในพื้นที่ร่วมด้วย แปด ครับขอให้มีการศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ไทยลากูนอย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นการปกป้องอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางธรรมชาติการประมงอย่างยั่งยืนและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างรับผิดชอบเพื่อการใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่รอบทะเลสาบครับ ท่านประธานที่เคารพครับปัจจุบันนี้สภาพของทะเลสาบสงขลาหรือที่เรียกว่าไทยลากูน เป็นเสมือนพื้นที่ที่เราดึงเอาทรัพยากรมาใช้ และเป็นพื้นที่ทิ้งขยะ หรือที่กักเก็บน้ำเสียเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นครับการฟื้นฟูทะเลสาบและลุ่มน้ำ อื่นๆทั้ง ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้กลับมาอยู่ในสภาพที่อุดมสมบูรณ์อย่างจริงจังและยั่งยืนให้เหมือนหรือใกล้เคียงในอดีตครับ โดยเมื่อทะเลสาบและลุ่มน้ำเหล่านี้นะครับกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ ก็จะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการพัฒนาในด้านต่างๆอีกมากมายครับเช่นการพัฒนาด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางธรรมชาติการพัฒนาด้านการประมง การบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวที่เป็นการกระจายรายได้โดยที่สุดแล้วครับจะทำให้พี่น้องประชาชนในลุ่มน้ำมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรมาช่วยในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาลุ่มน้ำทะเลสาบพัทลุง หรือไทยลากูน และลุ่มน้ำอื่นๆทั่วประเทศ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถใช้และได้รับประโยชน์จากลุ่มน้ำเหล่านี้ไปจนถึงรุ่นลูกหลาน ควบคู่ไปกับการมีทรัพยากรมีสิ่งชีวิตทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และมีสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนไปตราบนานครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ มีท่านสมาชิกที่จะประสงค์อภิปรายนะครับ สามท่านแรกนะครับ ท่านบัญชาเดชเจริญศิริกุล